ของฝากมาแต่ทา้งใดมีเสือกมาแต่ไทยพของฝากมาแต่ไทยได้ยินข่าวว่าตัไพาสีตัไพาเข็ยนเฮือกหรือแม่นมีมอนมีอันนี้เราได้พะเหลาเลยขึ้นเฮือกมันก็มีมอนเอามาแสดงความยินดีนะเพื่อนเด้อย่างเลยปูงอกงอกดีกว่ายังไดงเลยกระบอกเมื่อไรลำงอกเมื่อไรนะเป็ดในได้กันนะตั้สาวนะตุวพายสาวนะได้ถือบกคือใจสิพ่อ เป็นพอไปจะบอกเอาได้เนาะเอาได้เนาะคนยิงเน้อะไรจะพอ้าก็มาได้เอาแล้วมันแล้เรื่องสินสอดทองมันเนี่ยพอได้ทาบทามึงอยู่บ่มาอยู่เนาะบอกก้อนมาใจยหอนพอแมนแมนแมยากได้มันนี่ราดให้อยู่มันนี่มันก็อยู่ก็ได้หลยแ่หอ่อไ่ได้บอกล่นเนาะคือก่อนแก่้อน กาบสบายดีสวัสด,ดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวคนไทยเบิร์ตสกูลสุสนคนเบิร์ตถุงหม่องถุกบอลอะไรพี่น้องเอ้ยบอลรวบเลยลกด็ดีทักทายสบายดีพบพ,พ่อกันมื่อนี้ก็อยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่หน้าของพ่อเถ่าพายเพื่อนพี่น้องเอ้ยจิกจักรตาผ้ามาบ่านนี้สบายดีสาวนางคนดังในติดกระตอกพี่น้องเอ้ยดังในติดกระต๊อกเป็นังใจสาวนางบ้ได้พ่อหน้าพ่อตาหลายมือสบายดีมีเฮงได้ผู้บ่าวแกละบ่เดี๋ยนี่ได้โบมีผู้บ่าวเดี๋ยโบมี บ่มีมหาไผ่มื่อนี่ค่ะไอ้ก็ถ้าไพ่โอ้โหมหาอย่าไอ้ไพ่กับใช้คือว่าพอเถาก้อนเป็นได้เมียแล้วบ่ยังอยู่บอบอไดโซดินนะเพิ่นบ่เด็ดคือในยินว่าเอาเมียมาแต่ทางวิละอ้วนเอาชุวยอีกว่าฉันบอเล่ชายบุญภาไปเอาว่ะได้บ่บอเล่บ่ได้ช้ำได ได้แต th ่พ hey, ิษบาคุณบอกที่บาปสาวก้อนแล้วนะเบื้เงินขายคุยต่อตามสิบบาทได้เมียครับว้าเยอะแต่นี่เลยลงเอ้ยกันวัตบิดแต่ว่าจะเอากันแล้วเวลาจะไปเป็นอะไรเนี่เลาจะได้ไว้ป่ะเนาะเขาตัดสินใจนะหมอท่านเนาะยังไม่ได้คิดยังไม่ได้ถามลูกถามบางคนแกท่านจะถามพ่อถามแม่ครับอยากเอาเมื่อรอด บ่อสาวนางถ้าเป็นสาวนางไหมจ๊ะเอาที่บ่อสาวนางไปจุคอยให้จุมโ้ยไปเยด้ังไดไปตไไปนอดิอมาทางท่ไหบ่ทาไปหุเรวอยู่นี่แล้วไยนครับอไรกินราเออสบายดีสบายดีมากเลยทางไหนนี่มาทางอการโดยย่างเมื่อวานนี่ฮะเออย่างแลวมากันย่างเมือกันย่าง ไก่แทพบ่หนี่ฮะไก่บ่หนีานูนี่เนาะจักว่าลอยไปพ่อมาจักชนไไปเธอเดียวนะไปเธอเดียวแต่คือได้ยินเขาว่าว่าเอาไข่หมูแดงเอาต้มไก่ต้มยงไปต้อนเล้วบ่แม่นะดีบ่หนี่ฮะทางไปสองเถอะอันนี้ตอนนี้จะได้ไหมครับตอนนี้แย่งกันได้แมนวาชันใส่กระบอกก้อนเอ้าเอ้ากูชื่อไข่หมูแดงเชนซาวกูชื่อกูสามตัวนี่งร้อยหนึ่ง ไข่บดแดงเช้นชามันนับมาคู่แมน่นบ่มันหลายไข่บ่มันหลายไข่อาอเล็กพูดไพ่เนี่นับคู่ <c oughs> กับปูนี oh, ่อนะ๋อเพิ่นว่าไข่บดแดงเพิ่นหลายกว่าไข่บดแดงมัน oh, หลายเน <c oughs> าะกระชื่อเช่นชาคู่นั้นกรปูห้อยโตกระเช่นชาก็นั่งเที่ยงก็นั่งตายงอยเราวเลยวลายไปได้ชาวนากไปนะเที่ยงยังเที่ยงเลายจะได้เงินเราเราจะได้ห้อยห้งเราไปยากซื้อแสนนชาบอเราอยากซื้อตัวไหนจ้ะเราซื้อสันกีเราซื้อแสนหนึ่งไข่มดแดงลายไปได้ไข่มดแดงนะ ได้บอกจะคืนรู้สิบถ้วยถ้วยสิบพันชีสถ้วยถ้วยสิบพันให้ได้ได้ได้เบ้านเนาะให้ได้พี่ไว้ให้นาะให้มันเนาะโสดให้มันให้เราให้รวยรักมันนะเนาะมันกับมันใกล้ๆนั่นสิบ่มันก็มันใกล้ๆแล้วเนาะมันใกล้เนาะ คนยังโง่เป็นเนาะครับหายได้ในปีใหม่หายสมวังอะไรเนาะสาวนางหายยู่ดีไม่แห้งอะไรเนาะเจ็บอย่าได้คว่ำไข่ยังมีอะไรพี่น้องเอ้ยจะได้กะล้ำรวยเฮงเฮงเผื่อบรรลัยเนาะทำนี่กูแก้วไปสวยงามอยู่บ้ามือบางทีให้ยบาดเจ็ดมาหลับเจ้าไปกินลายยาเมือกินกอยตุ้มไปยังแม่รถคันแรกเบิดแล้วแต่ก็เมื่อความลาวเลยก็ตีกอยต้มไปตีกอยตุ้มทำเขาเลยกับขับเรื่อง ของตุ๊บเสียงแคนเขาเลยกระเป๋าแขนพัวพายเนี่ยขัดในสีชอนะแร่ว่าคนบ้านนองคอนน้องคอนโพธินองคนน้องบรเจียงหัวพายมีละสีชอม้วนชายเห็นไหมแ้แป้งทอนละสามก็พิษมาเอาเมียกัดย้อนนี่แหละงั้นพิษงอนลายนี่แนะะงันพิษงอนไลยเนอะเราในเมียกันดิมาเห็นอะถู แล้วแบบนี้หมอรับเรื่องนั้นมาจากบ้านไหนป่ะเฒ่าในงานบุญนี่มื้อแรงนี่เมืองพลทองพลทองพลทองมาเลยอยังนั้นี่ยังเนาะโอ๊ยมาแต่ห้องแต่เฮงเลยให้ปลาอะไรผลบ่แม่นสิไปบ่งก็ไปเบิ่งก็ไปนํากันเี่เนาะยายไปเบิ่งไปเลาะชนะชนะไปเลาะบ่ไปเอาไปเลาะตีมาพุ่งทันผลตีจะได้กินได้ตีไปกินตีพุ่มม้วนอะไก็พอแล้วนี่มันต้องโหงนะพอดี ในคนมันยังหมักหมวนเนาะันคนหมักหมวนมึงดยชานนงยังหมักหมวนผู้ใหญ่จะบองด้วยสิหลับได้ว่าคนหมักหมวนเนี่ยก็มวนแล้วกระจายยังหมวนเนาะตัวคนเฮาวนอนมันก็บมมีแล้วมาจากมือตายบ่มาจากมือตายก็ได้ลินลินไปเนี่ยแหละหอดมือไปมือหมันนอนเล่นรอเลยกับเมื่อลินแมนมีแต่เห็ดไหนมีความชุกแน่นเนาะคนเ่าเกิดมาซาเดียวนึงเ่งจะได้เฉาคันวาซาหนากระจายมมีคือโพตูว้านี่เนาะ ชาตนาจะได้เกิดระเบ,อบ่อ <Man. S 2> เมร์อ้าวจะว่าได้เกิดเนี่ยยางมันทำไว้จังว่าเห็นพระได้เกิดคือว่าเฮ็ดบุญเนาะเฮ็ดบุญบลายนั่นโมเมร์รายมันกับวันนั้นเนาะจะว่าอาจารย์ใหญ่ก่อนจะว่านะชาติทากศาติเนี่ยบุญชศาชราเยอะมากก็เห็นพระได้คืนมาเนาะบ้าต <the> ๋อท่านมาเช้าไร้เข่ากระแลงว่าจะเป็นท่านและคนท่นนี้แนวมาแล้วอ๋ออ่าเนาะ ก็คือหมูมิดเนาะมิดชะมอยเนาะมีไผมาอ๋อมาแอบมมีไผ่กามาจากคนก็มีผัดไปกับมิดชิมชิมถือว่าอยู่พุ้นนี่บางทีอาจจะสบายกลัวอยู่บ้านดูหมองเขาอยู่ในปัจจุบันนี่แก่แมนชีวมวลปลาเข้ามาเยอแเลยแมนโดยด้วยผัไปกับชะมอยชะมอยก็มันนี่จัางวาคู่มือนี่ยแต่แมนเครื่องคนเงาะเนาะชีวิตคนมันสั่นเลยของมึงน <eterm oon> ั่นชีวิตคนในมือสั่น เคื่อนวันละมือผ่านมันบอกเป็นแก่นสารบมนิโมนยิงาวหงายห้อยจิตายจ้อยอยู่วางกลางคนน่าเนี่ยกำลังตายจ้อยอยู่วางกลางทังว่านี่กำลังวายท่ากับวายเถ่าเนาะนนี่ดีกลางคนประมาณสี่ห้าสิบเนาะพ่อเนาะเออบัดเท่านั้นฮะปกติแปดเก้าสิบสี่สี่เรือรถมาห้าสิบสี่สิบไปสิเนาะจิตาย้จ้อยอยู่วางกลางชีวิตคือเปี๋ยน้ำบ้านน้ำน้ำข้างวางทึ่งม่ตองอ่า เดือดดังคล้องเลยทีไรร้องร่อยไปโดยไม่ยัง้งชีวิตเหต็ดจะมืดสั่นคืนนนอทอางน้นอยโคบานป้องอมัวปไปด้วยไม่ทอมเหมือนเนาะเอ้าเลยวักจีราต่อทอมงห้ามาด้านหน,านั่งเดียวเอ้าเลยเพื่อนพวกทานข้างเคี่ยวสร้างต่อของผู้ชนอ,อันนี้แล้วเพ่าจะให้ทำบุญทำทานเนาะคือชนะมาเนี่ยมา,มาบุญแม่นบก่กทานาันโมแต่ยังไม่ได้โมองค่ะบ,บุญมีเงินเมื่อเนี่ยเขาจะถามได้คือเราพอใจเนาะบอกมึงไปบุญ กองบุญจะกองมาจากนะฮะบ่แ<อ>ม่งไป,ปบุญเาไปกินเหล้ากินยาไปม้วนเนาะไปลิ้นเนาะต้องไปบุญในต้องลองวัดเบิ่งกองบุญโมมีหาอะไรเมื่อชิบไปท่านหาคนวะเนาะมือชิปท่านชิบไปเนี่ยพ่อทองคำว่มมาพัดคือวันนี้อ๋อใช่ยูใช้แต่แชร์โบราณลูกเก้าท้าอขอ <ใน S 1> สินเช่าใช้เงินจะลงบุญนั่นกละเรื่องอะได้บุญนะ มันก็เลยเป็นบาปเป็นเนาะเลยได้บาปคา่ามีชีพแทนชีพนะมีชีพมีท่านหาผ่านเนาะมันมีแท้กกันย่อเมื่อขึ้นนี่ก็ได้บุญขึ้นอ่ะบุญบุญอยู่ในจิตใจเนาะนั่งนมมืออยู่พี่ยังได้ทิ่ทานจิตใจเข้าบวชชุดเลยแน่นันได้ถุงมือนี่เข้าจะบ่ชจะนางเกี่ยวเข้าบ่เข้าบุญนะเข้าเข้าแล้วกันนี่แหละมืดนี่แหละ บบายไปบุญกันเด้อบบาายยไปไปโมบ่ไปเบิร์นเอาพอน้อนี่แล้วก็พอนั่นแหละไปโมพี่น้องเลยก่อนจะไปกับเก็บชัมพละก่อนนี่เก็บนี่เก็บแถวนี้แล้วให้เพราะว่าคันว่าโบเก็บนี่มันที่พ่อได้ไปได้บันนี้ได้โอ้สาวนั่เนี่ยสาวนา่งทีไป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 รอบุญพี่น้องเลยอ่ะบัดนี้พี่น้องเลยกำลัง กะเกี่ยมหรือว่าเก็บัมภาระที่เอามาหรือว่าเป็นผ้าขาวผ้าป่าอะไรพี่น้องเอ๋กำลังจะเก็บขึ้นไปเมี่ยนแล้วก็สีได้พาทางสานาเพื่อไปเที่ยวหรือว่าไปโลบึงในงานบุญผ้าป่าว่ามีอีกอย่างแน่พี่น้องเอ๋เนาะเพราะว่ามาบุญบ่ได้เขาวัดบ่ได้ลงวัดบ่ได้มู่ได้ท่านนี่มันสีโบแมนมาบุญพี่น้องเอ๋

จะพ่นจะให้พิเชษชือนมให้ลูกก็มีได้นาะไปนาออันนี้เป็นให้เล่นก็ได้เนี่ยนาะด้วยแม่แม่จะได้พิเชษชื่อนมให้ลูกได้เนี่ยเดยไปเราใจเกินลอยู่แล้วไปดูชามกโป่งมาไปไปไปเป็นลอยมาโคตูกนนมีมาบังน้องนางตามากุ้งน้อยเอ้าปังอะไรข้างหน้า ก็สา้ำลังใจชนางนะกลใจชนานะู้ๆป่ะปรู้ๆบ่ีใจรายที่เป็นเจ็บขงพวกเนาะโนตูให้แตกเนาะตูาตูหหน่ขาะเขอให้แตกเนาะเอาดีดด้วว้ายโอ้ใจหอดใจหอนเจะนาตั้งใจดิ๊ดิ๊ด ดูนเอามันะอมนลอเปเอก็มันไ่พอฮูมันนะอง่ะตักใ้เยอะยค่ักใจใช้ฮะเน่ยอะยครัยืตที่โอานคมลยโอ้ยแล้วครับไไปมาได้ามาได้ โยกัวาทลนมันห้ามันใขอบใจตดุยไปน้หน่อยตัดิงไถ้าลมม่ตเแมนโบแมนเนาะแมนแม่้แใจป่นนเ็นใจขนไดเธอลออีก้อจ้าลูก หด้ใครล่เอาไปดูจักกันนะยอดในกับคุณจดีนยังกันคสือได้กันนีไม่ได้่เอเมื่อกบาได้บารบอยคือสือด้อกขน้นล้นดือว่าส่วนนี้กันนะา

แบบนี้แม <mom ent> ่ก no ินเรียบเนงพ่อเพชรเรียบเก้า <Looking> ล <forward> ูกแม่เด็กสี่หน่วยเมนบอไปนแม่มียิ้งอืดเพร่บอานนไรจะเกลูกกะดูก้หน่อยนุ่งกันลูกไม่่ เอชานางักอ oh okay. oh ันนี ah, ้ฮะเอฟซีชานางม่เหวัดตคือเห็นแมไอ้กแม่ับเป็นเอฟซชานางนะนลจริงแ่ั้ใเอฟซีชานางกันหออฟซีเชานางใหู้้จักอาโศดอาโสดอาเสียบด้วอาโสดอาเสียบ